สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด S Sport นะครับ Option ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนห้ารถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ คันนี้ได้ชุดแต่ง S Sport รอบคันนะครับ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นั่นเองนะครับ แล้วก็ล้อแม็กสีดำปัดหน้าเงายางมิชลินนะครับ Pilot Sport Five นะครับ นี่ฮะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะ แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟ Daytime Running Light นะครับ ตัวรถบอดี้เดิมทั้งคันนะ ได้กระจกตาโตโยต้าแท้เดิมทุกบานนะครับ เปิดเข้าไปภายในเบาะฝั่งคนขับได้ปรับไฟฟ้านะ เบาะหนังสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction มีเกียร์ paddle shift ปุ่ม Engine Start นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนนะครับ ห้าหมื่นหกสิบเอ็ด กิโล จอ touchscreen แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ มีโหมดสปอร์ตให้ใช้ครับนะสำหรับพี่ๆไหนที่หาเครื่องพันแปดไว้ใช้อยู่ครับ คันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ที่เสียบสาย ยู เอส บี ด้านหลังมีให้ แล้วก็เบาะด้านหลังนะครับ